มาร่วม ซื้อเครื่องมือแพทย์ที่จังหวัดแพร่ก็ขอเชิญชวนบริจาคได้นะคะ ที่ตู้นี้ซึ่งก็จะมี ป้ายตั้งอยู่ก็จะมีตู้รับบริจาคอยู่ หรือท่านจะโอนเงินก็ได้นะคะ ก็จะมี สแกน คิว อาร์ code อยู่ ก็ขอเชิญชวน
พลอยเจคะ
สำหรับที่ในลานอุโบสถ
โอเคครับ เป็นไงบ้างครับ
พระธาตุช่อแฮตรงจุดสำคัญอยู่นี้ก็มีนักท่องเที่ยว
เรามาไหว้พระธาตุช่อแห่นะ โอเคครับ
ไอไหม
นะครับวันนี้ ต้องผ่านเกียร์ป่ะ ตลอดเลย ก่อนนะฮะอันนี้คือ คุณเบียร์นะฮะเบียร์ ภูวดลชื่ออะไรนะชื่อจริง
โดมพล
เออโดมพล
ตัดด้วยนะตัดด้วยนะ
ขอโทษครับขอโทษครับเป็นไงบ้างครับ
ชื้นชื้นเย็นชื้น
พลอยเจเป็นไงบ้างครับ
เช็ดชู่ไหม
บ๊ายบายบ๊ายบาย เดี๋ยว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 ถ่ายให้
จู้จู้พลอยเจชู่ไหมคะ
พลอยเจจู้จู้
จูจูจู
จู้จู้จู้เดี๋ยวเราจะรู้เปล่าว่าเดี๋ยวเราต้องย้ายรถด้วยนะจากคันนี้เราต้องไปขึ้นกระบะเพราะว่าต้องมีผ่านลำธารต้องอะไรด้วยอ่ะ
พลอยเจขึ้นกระบะหลังเลยนะ
พลอยเจขึ้นกระบะหลังไหวหรือเปล่า ฮะ
ไหวไหม
ไหวไหมอ้าวไหวนะครับ
ไหวจู้จู้ดิจู้จู้
สู้ๆดิเย้ เรากำลังรอรถนะฮะเดี๋ยวมันจะมีรถมาเปลี่ยนเดี๋ยวมาดูนะรถอะไร บรรยากาศสองข้างทางตอนนี้ วันนี้พลอยเจมาเป็นเด็กดอยนะ วิถีธรรมชาติมากลูก อากาศดีจังเลย พลอยเจหนักไหมหมามีหนักนะลูก
กลัว
กลัว
กลัวอะไรลูก
กลัวนี้
กลัวไหน
กลัวอันนี้ ก็อะไร
กลัวย่าเหรอ อ๋อกูดินกูดินทำไมอ่ะ
วันนี้พลอยเจแต่งตัวเป็นสาวชาวเหนือนะ น่ารักนะ
เด็กดอยใช่ไหม
เด็กดอยปะ
อาปะเก
เด็กดอยชื่ออะไรลูก
อาปีนังนี้
ชื่อเด็กดอยปะ
อานังนี้
ไหนพลอยเจพูดว่าเด็กดอยสิ
มันไม่หนัก
ไหนพลอยเจพูด <laughs> มามินะ จืดึงจืดึง เลอะเลยมามิเลอะเลย
มามันไม่เรียกแล้ว อาปี
จะนั่งสีเหลืองเหรอ
อ่ะน้องนั่ง
อันนี้สีอะไร What color is it
เดี๋ยว
อะไรนะ สีอะไรนะ
เดี๋ยว
Yellow
เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นป่ะ
อ่ะไปนั่งสิ
อ่ะนั่งนั่งระวังหลังไงหลังอ่ะนั่งอ่ะนั่ง
นั่งสิ
นั่ง โอ้โห
Yellow
เย้เรา
สบายไหม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เออ
บ๊ายบาย
คนละตัวกับหมามีนั่งกันไปเลยนะ
เอามาสี่ตัว
ไหนพ่อเจไม่เนี่ยลุกไหมน่ะ นะหามามีแล้วไม่ไม่ไม่ไปนั่งเนี่ย
เนี่ยสีเหลืองโคตรตัดกับพลอยเจเลยอะ
โอ้โหสีเหลืองกับสีชมพู
สีเหลืองก็เรียมพู
ปรีดปราดมาก
นั่งตัวนี้
อ่ะอ่ะเดี๋ยวขยับก่อนขยับ
ปี นั่งตัวนี้
อ่ะพี่หญิงนั่งอ่ะพี่หญิงนั่ง
อ่าอ่า อ่าลุงเบียร์มีอีกอันนึงอ่ะ
อ่ะอ่ะพี่หญิงนั่งอ่ะพี่หญิงนั่ง
มีคนนำรถมาด้วยนะครับ มีน้องหมานำรถมาด้วยนะฮะ
มาไหนนี่ มาพี่ตาย มาพี่ตาย
รถมาหรอก
อ๋อ อ่ะกำรถมาฮะวิ่งจากสวนมาแหละ
นำรถมาหรอก
อือฮึเอาไปนะแล้วรถเอาเลยก็ได้รับรถมาเลย เอาสีนี้จะบอกไปคันของเรา
ระวังนะครับ เดี๋ยวเราจะไปคันนี้นะครับ
เราไปคันนี้ จะวิ่งจากสวนมา
โอ้ธรรมชาติสุดๆ
เร็ว เร็ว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 
Yes นี่นะฮะ นั่งเฝ้าเสบียงนะ
แต่ก็จะมีอะไรที่ตื่นเต้น adventure เล็ก
จริงป่ะอะไรวะ
ๆเดี๋ยวดูทางเดินข้างหน้า
อร่อยไหมอ่ะ
ถึงที่หมายนะฮะ
มาก
ก็ต้องอาหาร
ลุยเลย
พื้นเมืองแล้วนะครับ อร่อยไหมอร่อยไหม
ที่สุด
เปิดเกียร์ไป
บรรยากาศ ลำธารนะฮะ
อร่อยไหมแล้วนี่เอาปูจะเห็นลูกได้ปะ
หมูน้อยหลับนะ
กินได้เดี๋ยวแย่งแย่ง
ชิลมากอะ
ข้าวของอ่ะข้าวหมูกรอบ
เอาเอากล่องเพื่อ มีหลายกล่องเลยอ่ะเราซื้อมา
ข้าวหมูกรอบ พ่อซื้อมา เรื่องเยอะครับ
หนูน้อยตื่นแล้วพอเจตื่นแล้วกลัวน้ำเปล่า
ไม่ใช่ออกเออ
อะไรนะคะ
ออก
อ๋อ
มา
แป๊บนึงลูก เดี๋ยวนะนั่งก่อนโอเคมานั่งไหมนั่งก่อนนะ
ไปไปนั่งกับมามีไป
ใส่รองเท้าดิบอกให้ใส่
ใส่ไม่พอในน้ำมันเดินไม่ถนัดนะนี่ไง
หมามีเจ็บเท้าเหรอลูกพอเจหมามีเจ็บเท้า
อันนี้
โอ้อันนี้กินไม่ได้นะมาม่า
อันนี้เหรอขนมเหรอป๊อกกี้เหรอ
เดี๋ยวให้กินไก่ข้าวเดี๋ยวเออกิน
กินข้าว
เดี๋ยวกินข้าวเดี๋ยวนะลูกนะ
ข้าวใช่
กินข้าวแล้วลูกนะ
อืม โอเค
โอ้โห
ได้เอ๊ะ
ใส่รองเท้าดีกว่าไหม
อ๋อไม่ได้เราจะแช่น้ำเดี๋ยวค่อยแช่ลูกกินข้าว
เมื่อกี้
กองกล้วย
พลอยเจไปนั่งที่ลำธารด้วยกันนะครับฝนตก ได้เวลากลับแล้ว เส้นทางมันมาก พลอยเจโอเคไหมลูก พลอยเจโอเคป่ะครับ ลุยๆนะลูกนะ ลุยๆโอเค
โอเค โอเค
อ่าพลอยเจ พลอยเจนั่งกับหมาไม่ดีแล้วนะลูก นะดูทางสิ
ตรงนั้นหนาวเนาะ
ข้างหน้าแอร์เย็นด้วยลูก หนาวนะลูก
ไปแล้ว
น่ารักมากอ่ะ
ว่ายน้ำป๊อกแป๊กป๊อก
เราจะเห็นไหม
นู่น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 
มีอะไรจะ
ลุงเบียร์
เบียกข้างหลัง
นุ่งบีอยู่ข้างหลังเลย
ลุงเบียร์
บายบายสิบายบายสิ
จัดดีล่ะ
ตก
นู่นนู่นพ่อจะเห็น
ไปไหน
เราข้างหน้า
ใครนะลูก
เอาเจดูสิเราเราลุยน้ำกลับบ้านกันนะ
จ็อกอยู่ด็อกอยู่ ด็อกอยู่ข้างหน้านำเราอยู่
เราลุยน้ำกลับบ้านกัน
ดูทางเราสิ โอ้ดูทางเราสิ จ็อกอยู่ข้างหน้านะลูก
พี่กับรถ
อะไรนะ
พี่กับรถ
พี่ขับรถพี่ขับรถชื่อ
ดัดดี้ขับ ดัดดี้ขับได้ไหม
พี่ตายไหนลองพูดสิ
เดี๋ยวจะนั่งนี้
ลองพูดสิ
ดัดดี้นั่ง
พี่ตาย
พี่ต่าย
พี่ตา
เอ้ย
พี่ต่ายขับรถ
เก่งจัง พี่ตายขับรถ
พี่จักจับรถ
เอ้ยเก่ง
แล้วหม่ามีทำอะไรอยู่
มันมีนั่งนี้
หม่ามีนั่งตรงนี
มามีนั่งนี้
้
อันนี้ก็ เอาข้าว